答えにつながってくから、止まることない悲しみ超えてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วในเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดใหม่นะครับของหอคอย Overdress นะครับรอบนี้ก็จะเป็นของพี่โทยานั่นเองเนาะก็เจอกับเมอร์มิวด้า Triangle นะครับนะก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นสายดูโอเนาะนะครับผมก็ช่วงนี้เมอร์มิวด้าก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับนะสำหรับช่วงนี้เนาะก็คลิปอาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปเนาะ อ่ะ ก็ ride ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีการ์ดอะไรขึ้นมือเลยนะครับจะสำหรับบาทีออนอะไรพวกนี้เนาะนะครับอ่ะ draw trigger ครับ ฝั่งข้ามก็ได้ draw trigger เนาะก็ บอก meta ก่อนนะครับ meta ช่วงนี้นะครับก็ ลิงโจ๊กเกอร์นะครับสายบายนะครับมาเป็นอันดับที่1เลยนะครับสำหรับ ใน meta ตอนนี้เนาะก็ ใครที่ไปลง rank ตอนนี้คือท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าลิงโจ๊กเกอร์สายบายเนี่ยคือมันเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับผมอ่ะโอเค ใช้ skill เลยนะครับเอาบัสเตอร์เบดตัวนี้เข้าไปเนาะ ก็ ride เป็น ชื่ออะไรนะลืม <laughs> ลืมเฉยเลยนะครับอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรากด Battle เดี๋ยว เรากด Battle เลยก็ได้ครับ ให้ Vanguard ตีไป นะครับก็เดี๋ยวเราพูดถึง skill ของ บาทีออนแป๊บหนึ่งนะครับ skill ของบาทีออนนะครับ ขึ้นสิอ่ะ skill ของบาทีออนนะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยคือมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับถ้ามาในเกมนี้เนาะในเกมนี้เนี่ย skill ของบาทีออนจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับตรงที่ skill เพิ่มพลังแล้วก็ skill stand นะครับถ้าเป็นของจริงนะครับ skill stand ก็คือต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับถึงจะ stand ได้แล้วก็ skill เพิ่มพลังนะครับจากของจริงก็คือเพิ่ม 10,000 นะครับนะแต่ว่าถ้ามาในเกมนี้ก็คือเพิ่มแค่ 3,000 นะครับ stand แล้วเพิ่มพลัง 3,000 นะครับนะโอเคเนาะอันนี้คือ skill ที่ปรับเปลี่ยนมานะครับของ skill ของบาทีออนเนาะนะครับก็มีทั้งข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียเนาะนะครับผมอ่ะโอเค ไม่ขึ้นมือจริงๆนะเขาคนเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เซโยดูไลโด ซึ่งก็ อ่ะแล้วก็ อ่ะโอเค อ่ะ stride ดีไหมหรือว่าจะไม่ stride ที่จริงเราจะไม่ stride ก็ได้นะครับเพราะว่า ช่วงแรกเนี่ยคือ ไม่ดีกว่าเนาะหรือว่า stride ดี stride ก็ได้นะเพราะว่า การ์ดบนมือเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะ stride ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะ stride เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค
トライドザジェネレーション。
ก็ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็ รักษาตัวกันดีๆด้วยนะครับนะช่วงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะคอฮองเกาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ลงมานะครับ
スキル発動。
อ่ะ skill ของตัวนี้ถอด soul 1ใบเนาะแล้วก็ เลือก call ตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับ อ่ะ
スペリオルコール。
โอ้ย lag อะ <laughs> lag จังเลยนะครับอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะ call Blaster Blade ไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่า Blaster Blade ตัวนี้น่ะไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ให้ตัวนี้ตีใส่ตัวนี้ไปเนาะ ผมก็ลืมไปว่าเกรด3มัน ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอ่ะใช้ skill ของตัวนี้นะครับ เพราะว่าด้วย skill ของหอคอย Overdress รอบนี้เนี่ยคือมันเน้นเกรด3นะครับเป็นหลักเนาะนะครับผม นะ <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยอะไรวะ <laughs> นะอ่ะโอเค ตีใส่เลกาไปนะครับก็ช่วงนี้อ่ะท่านผู้ชมคือร้อนมากนะครับช่วงนี้เนาะก็ขาดพัดลมไม่ได้เลยนะครับนะนะฮะ อ่ะดอการ์ด มีสไตล์ไหมมีด้วย ก็ ช่วงนี้นะครับก็ลุ้นผลของการสอบเข้ามหาลัยอยู่นะครับผลของการสอบเข้ามหาลัยของผมเนี่ยเขาจะประกาศวันที่ 20 เมษายนนะครับก็คือเดือนนี้เนี่ยแหละก็คือเขาจะประกาศมาที่ 20 แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสอบติดหรือเปล่าถ้าสอบไม่ติด ก็ต้อง เรียนเดือนหน้าเรียนเทอมหน้านะครับนะ ฮะเนาะ คือข้อสอบอะถามว่ามันยากไหมมัน ก็นิดหนึ่งนะครับนะสำหรับข้อสอบในการเข้ามหาลัยเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็ตีมาซึ่ง การ์ดตอนนี้คือเหมือนไม่ค่อยเต็มใจนะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ย <laughs> นะอ่ะโอเคกด จบแล้วก็ไม่ต้องสไตล์นะครับ เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยอีกอะอ่ะโอเค ตอนนี้ลงมาตรงนี้นะครับ อ่ะเอาตัวนี้ลงมานะครับแล้วก็ขอตัวนี้ลงมาเนาะอ่ะ โอเคให้ตัวนี้ ตีใส่นี้ไปนะครับ เพิ่มพลังด้วยแล้วก็ตัวนี้ตีใส่ไปเนาะ skill ของตัวนี้นะครับ
スキル発動。
อ่ะ คอตรงนี้ลงมาตรงนี้
スペリオルコール。
ฝั่งตรงข้ามไม่มี trigger นะครับ อ่ะ van ตีไปเลยครับ ไม่มีไหมมีไหม stand trigger ออกมาทำไมไว้เนี่ย <laughs> อ่ะ แล้วก็ส่งมาไลฟ์กับ vanguard Perfect guard มา กี่ใบวะ อ่ะ โอเค ตีไปครับ อุ้ย โอเคครับ จบเกมครับผม นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ
これが俺とメイトの力だ。
อ่ะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแถมอีกเกมหนึ่งก็ได้ครับ อีกเกมหนึ่งก็ได้เนาะ มันสั้นเกินไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งนะครับ ไป let's go อ่ะ ก็อยู่กับเกมที่2นะครับ เกมที่2ก็เกรด3ก็ค่อนข้างที่จะเต็มมือนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอานะครับ <laughs> นะ เต็มมือเกินจริงๆ เมื่อกี้ ก็เจอกับ Oracle Think Tank นะครับ ก็เดี๋ยววันประมาณวันที่ 12 นะครับ ก็จะมี skin ชุดนอนของคูมิมาเนาะ ท่านผู้ชมก็ รอดูกันได้เลยนะครับ ในการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้วันที่ 11 นะครับ เดี๋ยว ต้องไปถ่ายคลิปอีกนะครับ เหนื่อยอะ <laughs> เหนื่อยอีกแล้วอะ อะไรวะ <laughs> นะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบติดคำว่าเหนื่อยแล้วนะ ช่วงนี้นะครับ คือ มีอยู่คลิปหนึ่งท่านผู้ชมถามผมว่าพี่พูดคำหยาบได้ไหม ได้นะ ก็คือผมอ่ะพูดได้ตามปกติแหละ ไอ้พวกคำหยาบอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบพูดออกสื่ออะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่เชื่อท่านผู้ชมถามคนตัดต่อได้เลยอะนะ <laughs> ไม่เหลือจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับผม อ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็ไลฟ์มานะครับ ก็ ตาที่แล้วเนาะเราไม่ได้เห็น skill ของบาทิออนนะครับ เพราะว่า เราเช็คไม่ได้เกรด3นะครับนะสำหรับตาที่แล้ว แต่ว่าตานี้อาจจะได้เห็นนะครับ draw trigger หรือว่า เดี๋ยว โซเลชาจริง เสียงน้องน่ารักเนาะ น่าจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับ เพราะว่า โอเค น่าจะนะ <laughs> น่าจะไม่ได้เห็นนะครับ ก็
スキル発動。
ride เป็นบาทิออนเลยนะครับ
ライド。
ไล่ดู skill ตัวนี้ครับเอาออกจาก deck เอาออกจากเกม เอาออกจาก deck อีกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้ แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้ครับถอด soul 1เนาะ counter blast 2เอาตัวนี้ ลงตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้าม เออว่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะ ตอนแรกอะว่าจะใช้ skill ของ Blaster Blade แต่ว่าลืมดูว่าฝั่งตรงข้ามเขามี เกรด2ด้วยนะครับผมก็ลืมดูไงเมื่อกี้ <laughs> อีกแล้วใช่ไหม อ่ะ ตีใส่ไหมครับ ได้เห็น skill จริงด้วย turn นี้ ไม่มี trigger นะครับ
ダメージチェック。
โปรแล้วก็ skill ของตัวนี้ครับ stand ตัวนี้เนาะเอาจริงๆนะครับ skill ของบาทีออนเนี่ยคือถ้ามันทับซ้อนกันได้นะก็คือมันโหดมากครับ skill ของบาทีออนนะแต่ว่ามันทับซ้อนไม่ได้มันก็เลยแบบดูเฉยๆไปเลยนะ
のもとにキリステルセよ。ライドスキルバトルシミルフィーユ。
ฮะ มีเดเฟียเสียงน่ารักเนาะ นะครับน่ารัก <laughs> นะ
コールスキル発動。
คนคลั่งโลลิ1อัตรา <laughs> โคโค่มาด้วยเมื่อกี้
アタックアタック。
ตีมา
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
โห draw trigger อ่ะอีกใบหนึ่ง โอเคไม่มี trigger นะครับ นึกว่าจะมีเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ
スタンドアンドドロー。
เราต้อง stride แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่ stride เนี่ยเราแพ้ฝั่งตรงข้ามเขาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะ stride เป็นตัวนี้เนาะ
トライドザジェネレーション。
โอเค เอา Blaster Blade ลงมานะครับ skill ทำลายตัวนี้ไปเนาะ อุ้ย ก็เครื่องอาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะ ซึ่งการ์ดป้องกันเนี่ยเราพออยู่แล้วแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามมี PG เนาะ มี PG 1ใบนะครับซึ่ง กด Battle เลยก็ได้ครับ ให้ตัวนี้ตีไปก่อนเนาะ โหแหลกมากเลยอะเดี๋ยวให้ ตัวนี้ ตีไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill ครับผม อุ้ยแหลกมากเลยท่านผู้ชม Second check third check Stand trigger โอเค ส่งมาแล้วกับตัวนี้
完全ガード。
Perfect guard มาฝั่งตรงข้าม โอเคแล้วก็ ตีไปครับ จบเกมพอดีเลย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วนะครับนะเกือบแพ้เขาอ่ะเมื่อกี้
悪くない。
อ่ะก็อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดหอคอย Overdress ใหม่นะครับของพี่โทยานะครับถามว่าเก่งไหมถามว่าโหดไหม ส่วนตัวคิดว่าเฉยๆนะครับถ้าอยากจะเอามาเล่นจริงๆก็ เล่นขำๆกับเพื่อนได้นะนะฮะคือมันไม่ได้เก่งในระดับที่จะไปสู้กับ clan ที่อยู่ใน meta ได้ในตอนนี้ซึ่งความเก่งเนี่ยผมให้ประมาณปานกลางนะครับนะสำหรับ ของหอคอย Overdress รอบนี้เนาะนะครับก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้เนาะส่ง list แนะนำนะครับก็คงไม่มีนะวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซิเกมผมบ๊ายบายจ้า